สวัสดีครับ ผม 3SUZE วันนี้ผมก็จะอยากจะมาพูดในเรื่องของ อ่าเรา มาพูดในเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวกับ จิตวิญญาณ สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นคำถามที่ว่าเราเป็นเจ้าของ ชีวิตเราจริงหรือเปล่า มันก็น่าแปลกนะครับ ที่หลายคน มีชีวิต แต่รู้สึกว่า เราไม่ได้บังคับ ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราถูกชักจูงและบงการด้วยอะไร เราถูกชักจูงและบงการด้วยความคิด ใช่ไหมครับ ความคิดลบที่มันอยู่ๆมันก็ เข้ามา ในสมองของเราแล้วเราก็ ไม่ได้ทำอะไรกับมันนอกจาก react หรือว่าตอบสนองจากกับความคิดลบเหล่านั้น ซึ่งเคยมีคนตั้งคำถามไหมครับว่า ทำไมอยู่ๆความคิดลบนั้นถึงเข้ามาในสมองทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนที่ คิดมันขึ้นมา คือเหมือนว่ามันอยู่ๆมันก็แล่นเข้ามาในสมอง แล้วมันก็มีผลกระทบกับชีวิตเรากับความคิดความรู้สึกของเรา อันนั้นมันก็เป็นที่มาของเอ่อความคิดที่ว่า จะทำอย่างไรที่เราจะเป็นเจ้าของชีวิต ตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเราล่ะครับ วันหนึ่งเราคิดหลายเรื่องมาก มีประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ความคิดต่อวัน ซึ่งส่วนใหญ่ในนั้นเป็นความคิดลบซะทั้งหมด และหลายคน ก็ใช้ความคิดลบนั้นน่ะ อ่า มาบงการตัวเอง คือ เราเลือกที่จะ ตอบสนองต่อความคิดลบเหล่านั้น ทำให้พอเราคิดลบเราตอบสนองต่อความคิดลบเหล่านั้น มันทำให้เกิดความรู้สึก ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ความรู้สึก แล้วก็ส่งผลต่ออารมณ์ พออารมณ์ อารมณ์เราไม่ดี อย่างเช่นเรากลัว เราเครียด เราเสียใจ เรากังวลอะไรต่างๆ มันก็จะนำพาสิ่งไม่ดีเหล่านั้นน่ะ เข้ามาตามกฎของแรงดึงดูด แต่ว่าผมอยากจะมีเทคนิค ง่ายๆที่จะทำให้เรา เป็นเจ้าของชีวิต หรือว่าเอา ยึดอำนาจ ความสิทธิความเป็น การใช้ชีวิตนั้นกลับมาจากความคิดลบ นั่นก็คือ การใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับ คือ อ่า ผมได้อ่านหนังสือ The Power Power of Now และก็ชื่นชอบมาก ใน มันเป็นหลักการที่ง่ายๆ แต่ว่ามันส่งผลได้อย่างดีเยี่ยม หลักการของมันก็คือให้คุณแบบว่า อยู่กับ มีสติอยู่กับ ปัจจุบัน เมื่อความคิดลบอะไรเข้ามาในสมองคุณเนี่ย คุณก็จะรู้ทัน คุณก็พยายามรู้ทันมัน แล้วก็ เลือก คุณต้อง คุยกับจิตวิญญาณของตัวเอง หรือว่าคุณอาจจะเข้าใจว่าเป็นสมองหรืออะไรก็ตาม แต่ผมจะใช้คำว่าจิตวิญญาณ คุณอาจจะพูดในใจ หรือว่าพูดออกมาก็ได้ ยิ่งถ้าคุณเอามือเอ่อจับไว้ตรงอกเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า อุ่นๆ ถ้ารู้สึกอุ่นๆเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังคุยกับจิตวิญญาณอยู่ นะครับ จิตวิญญาณกำลังรับฟังคุณ คุณก็ก็เอ่อวิงวอนขอร้องให้จิตวิญญาณ เอ่อ ช่วยคุณในการที่จะ มีสติในกับปัจจุบัน แล้วก็ ไม่ยอมให้ความคิดลบมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณ คุณต้องใช้ affirmation หรือว่าเขาเรียกว่า เป็น self suggestion หรือว่าคำแนะนำเกี่ยวให้กับตัวเองนะครับ ซึ่ง รายละเอียดคุณอาจจะไปหา ดูจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆได้นะครับ มันก็คือการแบบว่าเหมือนสะกดจิตตัวเองอะให้ เรา อ่า ให้จิตวิญญาณเนี่ยไปสั่งสมองอีกที ให้สมองสั่งร่างกายอีกทีหนึ่งประมาณนี้ สั่งความคิด ก็คือเราจะมีคำพูดหรือว่าเหมือนเป็น อะไรประโยคสั้นๆที่เรา ท่องติดตัวแล้วเราก็จินตนาการแล้วก็มีความรู้สึกร่วมไปกับสิ่งเหล่านั้นด้วย ก็คือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า affirmation นะครับ ประมาณว่า จิตใต้สำนึก ฉันขอร้องว่า ฉันอยากจะมี อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในชีวิตนี้ ฉัน ฉัน มีอิสระจากความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง คุณคิดคำอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าจำง่ายๆ แล้วก็คุณท่องมันตลอดเวลา คิดแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นแล้ว อาจจะก่อนก่อนเข้านอนหรือว่า เอ่อหลังตื่นนอนขึ้นมานะครับ เป็นการสื่อสารต่อจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกจะส่งสัญญาณไปให้สมองทำตามสิ่งที่ คุณต้องการนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคุณจะมีสติมากขึ้น คุณจะ คลายความกังวล คลายความกลัวอะไรต่างๆ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วคุณจะมีสติปัจจุบันแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือความสุขนั่นเองครับ